สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ
ทุกคนฉันมีเรื่องอยากจะสารภาพเว้ยคือมันอัดคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะในอันนี้แล้วคือมันมีแต่คลิปเด็ดๆอะทุกคนแบบในนั้นอะคือแบบเด็ดๆมากๆแล้วมันไปเผลอลบคลิปแล้วมันเป็นช่วงที่เคลียร์เฟรมไม่ลบคลิปแต่ไม่บอก
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มากับรายการใหม่ของช่องเรานั่นเองค่ะ ก็คือรายการท่องโลกโซเชียลธีมของรายการท่องโลกโซเชียลนะคะ ก็คือเราจะพาทุกคนเนี่ยไปท่องนะคะ เกี่ยวกับโลกโซเชียลอย่างเช่น TikTok นะคะ Facebook Instagram มีไหมก็ต้องดูประเด็นเด็ดๆว่าใน Instagram มันมีอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยโลกโซเชียลที่เราจะพาทุกคนไปท่องกันเนี่ยก็คือ TikTok นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโซเชียลที่แบบตอนนี้กำลัง
กันมากๆนะคะ มาดูกันว่ามันมีประเด็นอะไรเด็ดๆนะคะ มันหลายๆอันทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วแหละแต่เราก็มาดูแล้วก็มาตอกย้ำประเด็นในคลิปนี้นะคะ
งานนะคะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปท่องโลกโซเชียลพร้อมกันเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ และสำหรับคลิปแรกเนี่ยก็อยู่ใน TikTok ซึ่งมันเป็นขาวดำเว้ยทุกคน คือตอนนี้อึ้งมากว่าทำไมถึงเป็นขาวดำนะคะ แล้วเพจเขาเรียกว่าอะไรนะ user นี้นะคะเขาใช้ชื่อนะคะเป็นละลิสาด้วย จะเกี่ยวกับลิซ่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านหัวข้อกันก่อนนะคะ สื่อไทยทำอะไรอยู่ทำไมไม่ออกมาประกาศให้คนไทยได้รู้ว่า ได้รู้แล้วคนที่เขาไม่ได้เล่นโซเชียลทวิต TikTok พวกเขาจะรู้ไหมว่าจะเกิด การก่อการร้าย คนรับชมเยอะมากนะคะ ตอนนี้คนกดใจประมาณ 154,000 แล้ว โอ้โห มาดูกันว่าเกี่ยวกับอะไรนะ
ออกคำเตือน การก่อการร้ายในประเทศไทย เป็นคำเตือนฉบับลงวันที่ 12 กันยายนก็คือเมื่อวานนี้ระบุว่า
อาจจะเกิดการก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายในหลายพื้นที่ที่มีคนรวมกันเป็นจำนวนมาก
ทุกคน ขนลุกมาก ทำไมต้องเปิดมาแล้วเจออะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวอ่านก่อนนะ ข่าวเตือนก่อการร้ายแบบพลีชีพไทยเงียบกริบนี่จริงเรื่องจริงปะ เขาไม่ได้แกล้งใช่ไหม เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะ คือเขาไม่ได้แกล้งใช่ไหมทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงแบบจริงๆเลยใช่ปะ ทุกคนไม่จำเป็นอย่าออกไปข้างนอกที่มีคนเยอะๆนะคะ อยู่ในบ้านเรา เฮ้ย เฮ้ย แล้วข่าวนี้ล่ะ เขาไม่ได้ออกอากาศหรอครับ ขอให้พวกเราโตก่อนได้ไหม อันนี้เรื่องจริงป่ะ โอเคนะคะสำหรับทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะ ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่ แบมอยากจะให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ดูแลตัวเอง <laughs> อย่าเพิ่งออกไปนอกบ้านนะคะ อุ้ยโอเคเราจะไม่ซีเรียส เดี๋ยวเราไปกันต่อที่คลิปต่อไปกันเลยนะทุกคน อันนี้ขอพูดนิดนึง ทุกคนขนลุกมาก คือแบบแบมชอบสำหรับการที่มีเสียงประสานแบบนี้อยู่แล้ว แล้วพอมันอย่างเงี้ย อู้ขนลุกจริงนะคะ อันนี้เขาน่าจะเป็นเกี่ยวกับทีมที่เขาเป็นนักร้องอยู่แล้วหรือเปล่า สุดมาก
เคียงแม้ในใจ นั้นซ่อนเก็บ ลึก วายวอนลมนำทางไป เพื่อพบเจอ เจ้าที่มี ชีวิต
ขนลุกขนลุกจริงขนลุกมาก สุดมากทุกคน อันนี้เพลงอะไรอะ เพลงเศร้าเพลงลง story เฮ้ยไม่ฉันจะไม่เอาลง story นะคะอ้าวมาดูขนลุกมากใช่ขนลุกจริง นี่นะคะ เพลงจีนที่เอามาแปลเปล่าครับ เราอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเพลงจีน เพลงอนิเมะญี่ปุ่นค่ะอ๋อ ว่าแล้ว มันเป็นเพลงอนิเมะญี่ปุ่นแบมว่าแล้วคือเหมือนแบมเคยดูอนิเมะแล้วเนี่ยทำนองมันอะค่อนข้างได้เสียงดนตรีอะทุกคนอู้ ขนลุกจริงนะคะชอบมากคือแบบคนไทยเราความสามารถก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ข่าวจริงปะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงปะทุกคนอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าเฮ้ยบ้าบอกไม่เขาไม่ออกหรอกกูไม่ออกกูออกกูจะได้แดก
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
จริงค่ะไม่หมายถึงแบมไม่ออกจากงานถ้าแบมออกจากงานแล้วแบมจะเอาอะไรแดก
A few moments later.
มาดูกันว่าเป็นอะไรนะ อะไรอะมันคืออะไรอะ ถ้าทุกคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร แบบ
อธิบายให้ฟังนะก็ประมาณเหมือนกับว่านี่นะคะเขาออกมาปล้นใช่ไหมเขามาปล้นแล้วไอคนนี้บอกว่านี่เห็นไหมว่าลุงจะออกมาแล้วแล้วก็พากันดีใจเฮ้ยได้เหรอ
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะโจรเย่ในที่สุดกูก็กำลังจะมีเงินทำ
จริงไม่เห็นข่าวเมื่อกี้ว่านักข่าวไปสัมภาษณ์จุดๆกับจุดๆนะคะแล้วนักข่าวเป็นโควิดนายก็เป็นได้นะฮีโร่นะรอบนี้ต้องสำเร็จนะ
หัวข้อนะคะเรื่องนี้ต้องบอกต่อเพื่อนที่ดีคือถ่ายก่อนช่วย
อันนี้คือเรื่องจริงเพื่อนที่ดีคือถ่ายก่อนช่วยนะเว้ยคือเป็นแบมแบมก็ถ่ายก่อนเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนที่ดีใช่เป็นแบมแบมก็ถ่ายก่อนคือเรานะเราจะช่วยก่อนไม่เราเป็นคนดีโอเคไปต่อ
ฉีกกฎทุกการเป็นพระเอก พระเอกนั้นไม่ได้ปกป้องนางเอกทุกเรื่อง บางทีนางเอกก็ควรดูแลตัวเอง บ้าบอเป็นพระเอกก็ต้องดูแลนางเอกป้าที่เราดูซีรีส์กันใช่ไหม
<laughs> จบกัน ซีรีส์เกาหลีของฉันพระเอกในดวงใจ ไม่ได้ คุณเป็นพระเอกคุณทำแบบนี้ไม่ได้ เสียชื่อซีรีส์เกาหลีหมดเออ
9 เดือนก็หวังว่าลูก
อ่ะอู้อันนี้คนดูเยอะมาก คนกดใจเกือบล้านเลยทุกคน860,000เลยนะอู้มาดูกันว่ามีอะไร หัวข้อนะคะ อุ้มท้องมาตั้ง9 เดือนเหมือนแม่บ้างเหอะ เหมือนพ่อตรงไหนเอาปากกามาวง
ลูกคงจะหน้าเหมือนฉันบ้างแหละภาวนาทุกวันนะโมนะโมนะโมขอให้ลูกหน้าเหมือนกูขอให้ลูกหน้าเหมือนกูแต่เหมือนพระเจ้าจะไม่ฟังกูเลยอะนี่พ่อมัน นี่ลูกกูก็ไม่ต้องเหมือนกันขนาดนั้น
อู้ ทุกคนเหมือนมาก เหมือนมากแบบ อู้จมูก
ตาปะอู้เหมือนมากยิ่งแบบมองข้างๆยิ่งเหมือนอะเออสงสารแม่เหมือนกันนะ
เหมือนแบบอยู่ท่ามกลางระหว่างคนที่หน้าเหมือนกันแล้วกูคือใคร
ค่ะได้ยิน
ได้ยิน
ภาคต่ออดีตโจรปล้นแบงค์เผยวินาทีก่อเหตุ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาโจรมานั่งพูดเลยเหรอว่าแบบ ความจริงมันต้องประหารแล้วปะไม่เขาไม่ได้ฆ่าใครเขาแค่ปล้นแบงค์เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขาแค่ปล้นแบงค์เออ แค่นั้น
เสร็จปุ๊บเขาก็ส่งเงินมาเงียบๆผมมีปืน
อืม
จริงปะเนี่ย
เขาพูดอย่างนี้ด้วย
ถามผม ว่าจริงหรือเปล่า
จริงปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขาอาจจะคิดว่าแกงหรือเปล่า
ผมก็เลย หยิบปืนขึ้นมาจ่อเขาบอกนี่เขาก็เดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นนะคะ เขามือลงมาข้างล่างแล้วก็ไขกุญแจ
เออ เออ
ล็อก
ไม่ได้ขายหยิบเงินให้เรา
ล็อก
ล็อกไอ้เก๊ะเขา
ล็อกเสร็จปุ๊บหยิบกุญแจและเดินหนีผมเฉยเลย
อันนี้ความรู้สึกถ้าสมมติว่าเป็นโจร เฮ้ย ปืนนี่ปืน ส่งเงินมา ส่งเงินมาแต่ เน้นเดินหนี
ต่อไปนี้นะคะทุกคนไม่ต้องกลัวโจรค่ะ หยิบกุญแจขว้างทิ้งหนีอยากได้มึงเอาไปเลยค่ะมึงเอามึงตามกุญแจไปเอาค่ะอย่างนี้เออ B ย่อมาจากแม่ค่ะ โอ๊ยตุ้มหูบีเชื่อกูด้วย Follow B Follow B ต้องเข้าแล้วค่ะทีนี้ Follow B ต้องเข้าแล้วค่ะตุ้มหูตัว B เป็นเหตุนี่กูอ่ะโอเคอุ้ยตุ้มหูใหญ่มากอะสุดมากอะกูไม่รู้หรอกค่ะว่าชื่อใคร
อุ้ยแต่เขาแต่งตัวน่ารักดีเนาะ
แบ้ แบ้มันเป็นแปลว่าสวยภาษาอีสาน หน้าแบ้อย่างเงี้ย
หน้าแบ้อย่างเงี้ย เนี่ยหน้าแบ้เนี่ย คนดูก็หน้าแบ้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
แปลว่าหน้าสวย หรือวะ ทำไมมันดูเหมือนคำด่า เออไม่เป็นภาษาอีสานมันเป็นคำว่าสวย
อู้หน้าจริงจังมากหน้าเขาจริงจังมากเลยนะแบบ เนี่ยมันแปลว่าสวยหน้าแบ้หน้าแบ้ เวลาเจอเพื่อนก็ โอ๊ยอีหน้าแบ้ ไม่ได้นะ
อะไรวะ
เออ
แบ้คือแพ้อีดอก แบ้คือแพ้อีดอก
นี่คือความจริงนะคะ แบ้คือแพะค่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอู้คนจะให้ใจเยอะมากนะคะ เป็นของต่างประเทศ นี่ นี่นะอึ น่ารักจัง โคตรทำร้ายสุดมากอ่ะโอ้ยความน่ารักไปหมดแล้วลูก ถ้าโตมานะอยากจะหาไม้ไปตีแม่
รอยยิ้มของหนูพอจะกระชากหัวใจพี่ได้ไหมคะแกงลิซ่าไปอีกอย่าทำร้ายลิสโอ้ยแกงมากแต่คนสวยอะเขาทำหน้าอย่างนี้เขาก็สวยอะเออ
มานะคะก็ทำให้ที่สุดแล้วนายก
ฮะ จับตาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอยู่หรือเปล่าข่าวด่วนนายกประกาศลาออกจากตำแหน่ง
โอ้ยผีหลอก อุ้ยแล้วกูจะได้เงินไหมเนี่ยเงิน5,000จะได้ไหมเนี่ยไปแล้วบัตรคนจนจะอยู่ไหมเนี่ยตายทีเนี้ยจนกันละนาวไม่เหลือแล้วค่ะไม่เหลือแล้ว
กูจะดีใจหรือกูจะเสียใจ อ่ะโอเคเดี๋ยวฟังกันก่อนไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านี่เป็นแค่หัวข้อนะคะ
รัฐมนตรีตัดสินใจ ลงจากตำแหน่งแล้วนะคะเปิดทางให้ทางพรรคเนี่ยไปคัดเลือกคนใหม่มารับหน้าที่ต่อไป นายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะสุงะของญี่ปุ่น
ความหวังนี้มันไม่มีอยู่จริงเลยใช่ไหม
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
A few moments later.
อันนี้นะคะตอนพาแฟนเข้าบ้านผีสิงมึงเขาจะรู้ตัวตอนไหนคืออะไรวะเขาจะรู้ตัวตอนไหน เมียมึงอยู่นี่เมียมึงอยู่นี่มึงเอาผีออกมาเมียอยู่นี่ สิ่งที่แย่หนึ่งแล้วนะคือเอาคนอื่นออกมาที่ไม่ใช่เมียสองทิ้งเมียไว้ในบ้านผีสิงนี่ผิดแล้วนะสองกรณีแล้วนะ อ่ะดูต่อ แล้ววิ่งไกลมากวิ่งสุดมากวิ่งไกลมากแล้วแบบโอ้สงสารเมียที่อยู่ในบ้านผีสิงอะ น่ารักอ่ะอุ๊ยเขาเต้นน่ารักจัง
น่ารักไหมน่ารักต้องน่ารักแล้วแหละทีนี้ต้องน่ารักแล้ว กูที่พยายามส่งซิกอะไรบางอย่างให้เพื่อนรู้แต่ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง อันนี้เริ่มรู้เลยว่าเวลาพยายามเราส่งซิกอะไรให้เพื่อนหรือว่าเราอยากให้เพื่อนรู้อย่างเช่นดูผู้ชายเราก็จะแบบ
มึง เนี่ยเพื่อนก็จะฮะอะไรเหรอมึงฮะอะไรเหรออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเว้ยเออ เริ่มไอแรงแล้วนะ <laughs>
กูรักมึงพี่ด้วง
แม่งโคตรซึ้งเลย
อืม
ฮะ สาบาน
สิ่งที่สงสารคือคนไอ มึงไอเองหนา คือสงสารคนไอป่ะเดียวคือคออักเสบไปแล้วนะ คือแบบเลือดออกคอแล้วนะ
โอเคค่ะทุกคนโอเค ปิดท้ายด้วยคลิปไอนะคะ ส่งซิกอย่างไรให้เพื่อนรู้นะคะ สุดท้ายไม่ค่ะเพื่อนไม่สนใจนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ชอบรายการใหม่ของช่องเรานะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็มาชมคลิปก่อนใครแล้วก็คอมเมนต์ก่อนใครนะคะทุกคนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้แบมทำแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปแล้วทุกคนแล้วก็แชร์ไปหน้าฟีดของทุกคนหน้าเฟซของทุกคนด้วยนะคะ อยากไปอยู่หน้าเฟซของทุกคนจังเลย บาย